สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็พามาเบิ่งต้นเชอรี่เด้อค่ะ ต้นดอกเชอรี่เนาะ อันนี้ปลูกอยู่อังกฤษค่ะ อายุบ่ต่ำกว่า 45 ปีค่ะ พุ่มจะใหญ่มากเลยเนาะค่ะ พุ่มหนึ่ง เนี่ยค่ะ ออกปีละเทื่อจ้ะ บ้านนกนะคะ บ้านนก เอาอาหารไว้ให้เพิ่นค่ะ ตอนเช้าเพิ่นจะมากินทุกเช้า งามเนาะค่ะ ชมพูเต็มต้นเลยค่ะ เนี่ยค่ะ สิให้เบิ่งต้นเพิ่นนะคะ เนี่ยค่ะ ต้นเพิ่น ออสการ์ <laughs> เนี่ยค่ะ ลำต้นเพิ่นบ่ค่อยสูงค่ะ แต่ว่าดอกเต็มต้นเลย ผึ้งก็หลายค่ะ ช่วงนี้ อันนั้นเป็นหมาที่เลี้ยงไว้ค่ะ ชื่อว่าออสการ์ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งใกล้ๆนะคะ แล้วก็จะไปแล้ว ไปลงเมล็ดผักต่อ นี่ ก็จะมืดๆนิดจักหน่อยเด้อค่ะ โต้แสง นี่ นี่ค่ะ โอเค ไปละค่ะ ขอให้มีความสุข ขอให้มีวันที่ดีนะคะ Have a good day ค่ะ บ๊ายบาย